สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้เป็นเสาร์วันที่ 30 มีนาคม 2567 เป็นพบปะกันตลาดนัด โคกระบือ หนองแกชมพูบุตรอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ฝากประชาสัมพันธ์นะตอนนี้เอเมนยังไม่ไลฟ์สดนะครับ ไลฟ์สดใน Facebook นะ Facebook Fanpage เดินดูวัวงามนะครับ Facebook Fanpage เดินดูวัวงามนะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะมาชมบรรยากาศสดๆกันนะทางไลฟ์สดใน Facebook นะครับ โอ้
ครับผม
เอา เป็นใดมาใส่กันเด้อนะ เป็นใดมาใส่กันนะแค่กับแค่ แค่กับแค่เนี่ย นะสายย่อสายย่อ สายย่อสายย่อ เพิ่น ว่าทับเป็นแนวซั่น มันว่าทับเป็นแนวซั่นนะครับ เอาเบิ่งกันนะ ครับ ปกติมันเอาลงบ่ได้เลยมัน เศร้าหาได้ไหมนะขาเสื่อง <laughs> ค่าผสมเศร้าหาสมนะเอาเบิ่งกันนะ ผ่านบ่ผ่านครับ รอดรอดครับ แม่ลูกครับ แม่ลูกค่าจักบาทครับ
เปิดไป 67,000
67,000 67,000 สั่นนั่นครับแม่ลูก ลูกตัวแม่
สาวทะเลทอง
ลูกสาวทะเลทอง
มีใบมีเอกสาร
ทะเลทอง ใหญ่เลยครับทะเลทองใหญ่
ประกัน 112 แม่
มันประกัน 112 เนาะ เอา ลูกสาวทะเลทอง
ผสมได้ 10 กว่ามื้อ 13 มื้อ
สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะ
093
093
549
549
9350
9350 นั่นครับสนใจโทรมาสอบถาม เอาตัวแรกผมได้เห็นลูกสาวทะเลทอง เคยเจอหลายปีแล้วพี่น้องทะเลทอง ยุคกาฬสินธุ์เคยเจอแต่มาประกวดใหม่ๆงานประกวดตอนนั้นมินไปประกวด เบิ่งด่าเพิ่นคักๆกันนะ ว่ามีใบมีหลอดให้ไหม ลูกสาวทะเลทอง แต่ว่าแม่เป็นสายเขาใช่ไหม แม่เป็นคาราบาว
ก็บ่รู้
แม่เป็นคาราบาวนะ
เอาฉะนั้นแล้วฝากบอกพี่น้องกันทุกผู้ทุกคนเด้อ เวลาไปรับเงินเอาไปเขาข้อเขารัก สัญญาซื้อขายแต่ถือไม่พอเพื่อครับ
เป็นต่อราคากันนี่
139มันสูงกว่า
เดี๋ยวเขาไป เจอกันมื้ออื่นนะครับ เดี๋ยวแอดมินพาไปเบิ่งนี่ก็พาไปเนี่ย แม่สาวครับ
แม่สาวครับผม
แม่สาวค่าจักบาทครับ
ค่า41,000ครับ
41,000นะครับ แม่สาว
สูง 142
142 น้อง เอา สาวสาวนะครับ
แม่สาวพร้อมผสม
ครับ สาวพร้อมผสมผม 40,000 นี่ครับ
เอาสำหรับเจ้าของรถทะเบียน 3461 ชัยนาท
เตี้ย โอ้ บ่ขึ้นเจ้าเตี้ย สงสัยตัวแม่บ่ติดสัดนะครับ
แล้วก็
ตัวน้อยจักบาทครับ
ตัวน้อยเปิดไว้ 25 ครับ
25,000 สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
093
093
781
781
0199
0199 นั่นนะครับ สนใจโทรมาสอบถาม
101 08 ไอ้ 1089 101 เอา
พ่อพันธุ์ พ่อพันธุ์นะ รอเลย
ไปขยับรถเลยเด้อ ครับ เอารถงัวรถควายบ่เหมือนอยู่ครับ เอารถอยู่ท่าเครื่องกับท่ากันเลยเด้อ เอาครับ ย้ำ ย้ำครับ ย้ำกันลงงัวสักคนครับ
ตื่นรถ ตื่นรถ รถออก มื้อนี้นะครับ การจราจรติดขัดนะ สวัสดีครับ ไอ้หมูหัน หมูหันฟาร์มใหญ่ โอ้ งัวใหญ่มาก งัวใหญ่มาก 160 บวกนะ ทางนี้มันมีไฟงามเนาะ ไฟใหญ่นะ มันมีการจราจรติดขัดคักนะ การจราจรติดขัดคักนะ ใหญ่ แม่ม่านครับ
ต้องครับผม4 เดือน
4 เดือนนะครับค่าจักบาทนะครับ
แสน
100,000นะครับท้อง4 เดือนนะครับ100,000สันวงเขาเงี้ย140เท่าไหร่นะครับ
47
147เป็นนะครับมัน100,000สนใจติดต่อได้เบอร์ใดเนี่ย
093
093
329
329
3601
3601เป็นนะครับ
เวนิตการ
ห้อยเวนิตการเป็นนะครับ ครับ เอาเล็บงามเนี่ยใจเงาครับ ใหญ่เงานะครับ วงเขาใหญ่นะครับ พร้อม ผสมอย่างมันนะในท้องเพิ่น
ครับผม
ในท้องเพิ่นผสมอย่างมัน
ผสมบักเพชรเพชรไทยลูกชายลุงเพชร
ลูกชายลุงเพชรพี่น้องครับ
ครับตัว
อยู่ในสายลุงเพชรพี่น้องนะครับโอ้โหก็เยี่ยม
ยังมีบ่เว้าจังไหน
โอ้ มันเมา เอาซื้อไก่ ครับ ในท้องเพิ่นลูกชายในสายลุงเพชรนะครับ100,000สำเนียงใหญ่ อ๋อพ่อพันธุ์160บวก160บวก ใหญ่นะ พ่อพันธุ์พ่อพันธุ์ ค่าจังหวัดนะครับ 150,000นะครับ 150,000นะครับ160 160บวกนะครับเอาเด็บใหญ่เด็บยาวนะครับพ่อพันธุ์ 150,000สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ 081 458 6063นะครับเอาสนใจโทรมาสอบถามมาครับ เอาพอเดียวกันกับช้างอุดรนะครับ ลูกชายช้างอุทัยพี่น้องครับ
ส่งไปไทย
เอา น้องคนละแม่กัน น้องคนละแม่กันกับช้างอุดรนะครับ ลูกชายช้างอุทัย ไทยใหญ่เด้150,000 150,000สันว่าราคาเปิด150,000การจราจรติดขัดนิดหน่อยพี่น้องครับการจราจรติดขัดนิดหน่อยนะครับ ใหญ่ในวงเขาสวย รถสิออก มันหย่อนแสงมุมนี้ไทยบ่ได้นะ ลูกชายช้างอุทัย น้องคนละแม่กันกับช้างอุดร รถมันติดรถมันติดไปบ่ได้ ถ่ายลำบากนะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งงัวแล้วนะครับ ไปนะครับ เดี๋ยวพี่สิพาไปเบิ่งงัวนะครับ มื้อนี้ควายงามกับเขาหลายอยู่เด้
รถหลังติดหลายเลยครับ ดันไปเลยจังไงเลยครับ ดันไปเลย ไฟแตกกว่านั้นหม้อส้น ดันไปเลยครับ ข้างหลังเขาว่าท่านได้ขายกล้วยอยู่เต็มเลย
รถติดเลยพี่น้อง มื้อนี้รถหลายนะครับ
ถ้าขายกล้วยดีก็บ่ดีเด้